สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็มาพ้อกับแอดมินอีกเช่นเคยเนาะจ้าพี่น้องแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆเอามาแบ่งปันพี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะจ้ากับโค้งสุดท้าย สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของคุณหญิงงามใจเนาะจ้าต่อด้วยแนวทางสาวสวนแตงต่อด้วยแนวทางแอดลุงนิลตกท้ายด้วยแนวทางของแอดระพีพงษ์เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห้งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้าโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของคุณหญิงงามใจกันก่อนเลยจ้ะซึ่งก่อนหน้านี้แอดมินก็เคยลงให้พี่น้องเบิ่งไปแล้วนะจ้ะชุดหนึ่งซึ่งชุดนั้นตัวเด่นให้เด่นหนึ่งแล้วจ้ะสำหรับชุดนี้ก็ให้เด่นมาที่หลักเก้าเด้อพี่น้องเด้อสิบหกตุลาคมงวดนี้เด่นเก้าเนาะจ้ะชุดสองตัวก็ได้แก่เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า ห้าสี่ ห้าสองและสี่สองจ้ะ ชุดสามตัวให้ไปที่ห้าเก้าสี่ ห้าเก้าสอง สี่เก้าสองและ สองห้าสี่จ้าเม็ดเดียวแดงๆสองโตให้ไปที่เก้าห้าจ้ะชุดสามโตสี่เก้าห้าและสองเก้าห้าเด้อพี่น้องเด้อสี่เก้าห้าและสองเก้าห้า เน้นเม็ดเดียวอัดหนักเก้าห้าจ้าเด่นเก้าเด้อพี่น้องเด้องวดนี้เด่นเก้าเนาะจ้าผู้ใดเป็นซ้ายวิ่งซ้ายรูดมากระจัดไปเด้อจ้าลักเก้า ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางพี่น้อง แนวทางชุดต่อไปก็เป็นแนวทางของ สาวสวนแตงเนาะจ้ะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบหกชุดสามโตสาวสวนแตงเพิ่นให้ไปที่เจ็ดสองสี่ สามเจ็ดสอง สี่สองสาม หนึ่งเจ็ดสอง และ หกหนึ่งศูนย์จ้ะต่อด้วยแนวทางชุดสองโตให้ไปที่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด สองสาม สองสี่ สองเจ็ด และหนึ่งห้าเด้อพี่น้องเด้อศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด สองสาม สองสี่ สองเจ็ดและหนึ่งห้าแนวทางของสาวสวนแตงจ้าแคบไปเบิ้งจุดไปเบิ้งกันเด้อจ้า ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้านั่นก็คือแนวทางของแอดลุงนิลจ้ะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งงวดนี้ลุงนิลเพิ่นก็ให้ตัวเด่นไปที่หลักศูนย์กับหลักสี่เด้อพี่น้องเด้อเด่นศูนย์กับสี่จ้ะชุดสามโตให้ไปที่สี่ศูนย์หก ห้าศูนย์หกและ แปดสี่สองจ้ะชุดสองโตให้ไปที่ศูนย์หก ศูนย์แปดและสี่สองเด้อพี่น้องเด้อศูนย์แปดศูนย์หก สี่สอง สี่สามสี่เจ็ดและหกสองจ้ะ สี่สามสี่เจ็ดและหกสองโตกันเบิ่นให้ไปที่ศูนย์ศูนย์กับสี่สี่เด้อพี่น้องเด้อกันเบิ่นศูนย์ศูนย์กับสี่สี่เด่นศูนย์กับสี่จ้าแนวทางของแอดลุงนิลจ้า ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้านั่นก็คือแนวทางของแอดระพีพงษ์จ้า แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งแอดระพีพงษ์เพิ่นก็เน้นชุดสองโตแดงๆเนาะจ้าให้ไปที่หกสองนะพี่น้องเด้อเน้นสองโตเม็ดเดียวเนาะจ้าหกสองแดงๆชุดสามโตให้ไปที่ศูนย์หกสองและแปดหกสองจ้าศูนย์หกสองและแปดหกสองนี่คือชุดเน้นนะพี่น้องเด้อโตแดงๆเนาะจ้ะ ส่วนหลักร้อยให้มาที่หลักศูนย์กับหลักแปดเด้อพี่น้องเด้อรูดเน้นหก ร่องเจ็ดจ้ะ เน้น หกเด้อพี่น้องเด้อแดงๆเนาะจ้ะเน้นหกร่องเจ็ดชุดสองโตหกสามหกสี่และหกหนึ่งจ้ะหกสามหกสี่และหกหนึ่งหลักเจ็ดตัวร่องนะจ๊ะให้ไปที่เจ็ดสามเจ็ดสี่และเจ็ดสองนะพี่น้องเด้อเจ็ดสามเจ็ดสี่และเจ็ดสองแนวทางแอดระพีพงษ์แค่ไปเบิงจุดไปเบิงกันนะจ๊ะบ่ว่าจะเป็นแนวทางของคุณหญิงงามใจสาวสวนแตงแอดลุงนิลแอดระพีพงษ์แค่ไปเบิงจุดไปเบิงเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเลยจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถึกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆมาปังมันหมานกันทุกคนนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนนะจ้าเดี๋ยวจังกลับมาพอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า